Action.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้าน ชอบระบายสีตอนเด็กมันก็จะมีสมุดใช่ไหมที่แบบให้ระบายสีอะเราก็จะชอบซื้อสีไม้มาระบายมันต้องมีแบบ72สีอะ ให้มาสองฟองเพราะว่ากลัวหลิงพลาดใช่ไหม No หลิงไม่พลาดหรอก เดี๋ยวหลิงจะให้ไอ้ทำไหม เดี๋ยวหลิงจะมาต้มให้เป็นไข่ยางมะตูม ที่เหมือนมะตูม แต่ไม่ใช่มะตูม หลิงไม่ได้เป็นคนตลกนะคะ
ที่บอกว่าหิวคือพี่หิวเอิญพี่อยากกินเอิญมากกว่า
ที่บอกว่าหิวคือหิวเลยไหม คะที่บอกว่าหิว คือหิวเลย อยากกินเติมมากกว่า ไม่ได้
ทำไมถ่ายซีนเมื่อกี้แล้วหน้าแดงครับ
เขินอ่ะ มันเขินเกินอ่ะ ไม่มีกาแฟอะ
กาแฟทิพย์หรอ
กาแฟทิพย์รสชาติเป็นไงครับพี่หลิง
กาแฟเมล็ดคั่วเข้ม ตอนที่ทำอะไม่รู้หายไปไหนอ่ะแต่เมื่อกี้ดมจากกลิ่นก็น่าจะโคเข้ม
อย่าพุงบีบเดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วค่อย
อย่าบอกนะข้างในเป็นกุญแจบ้าน
มันก็ไม่แน่
แล้วจะให้ดิ่งบีบมันจริงเหรอ ขวัญอันนี้คือเม่นหรือหนู หนูปะ น่ารักจัง
เซอร์ไพรส์ใหญ่ไหม
ว้ายแรงเยอะด้วย
ตอนแรกที่ให้ไอ้ที่บีบไปคิดว่าบีบแล้วจะเป็นอะไรครับ
คิดไม่ออกเลยคือไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ น่ารักอ่ะ
คิดถึงหมาที่บ้านไหมครับพี่หลิง
คิดถึงมากค่ะ ไม่ได้ไปหาหมาที่บ้านนานแล้วค่ะคิดถึงสุด
สวัสดีครับคุณเที่ยงกับ
แต่วันนี้รู้สึกประทับใจมากรู้สึกว่าทีมพวกเราทุกคนคือแบบนักวางแผนนักเล่นเกมนักแบบว่า อุ้ยเอาอันนั้น fix สลับอันนี้ดีกว่าเนี้ยคือรู้สึกได้ว่าทุกคนแบบสนุกกับการแบบทำให้ทุกอย่างมันเดินไปข้างหน้าแบบไม่ค่อยรู้สึกว่าทำงานเท่าไหร่รู้สึกว่ามาเล่น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ส่วนของโครงการนะคะ เพื่อที่ถ่ายได้เร็วที่สุดก็คือทุกครั้งที่เขาเอาของไปซ่อนเนี่ย เราจะไม่ดู เราจะปิดตา นี่เห็นไหม มันกำลังซ่อนอยู่ จะบอกว่าที่เนี่ยเป็น location ของซีรีส์เพียงเธอ หลิงมาทุกจันทร์อังคารพุธเลย <laughs> เดี๋ยวจันทร์อังคารพุธหน้าก็จะวนกลับมาที่นี่นะคะ เป็นบ้านของไอล่านั่นเองนะคะ สมฐานะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ เผื่อจะได้เป็นเพื่อนบ้านของคุณไอล่าเขานะคะ เก่งมาก เก่งมากเลย
ค่ะโอเคผ่านแล้วค่ะ
เป็นหมาที่เรียบร้อย ห่วงกินแล้วก็ห่วงเล่น รู้เลย
happy นะครับวันนี้
Happy perfect day
เย้
And action. เดินสวยๆตรงไปเลยครับ เดินตรงเลยครับ
พี่หลิงความพิเศษของสร้อยเส้นนี้เป็นยังไงครับ
ความพิเศษของสร้อยเส้นนี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก หลิงเป่ามาค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์แน่นอน
ศักดิ์สิทธิ์แน่นอน น้ำไม่เข้าไฟไม่ไหม้ออก
น้ำไม่ไหลไฟไม่ไหม้ครับ
อ๋อน้ำไม่เข้าไฟไม่ไหม้ออก
อันนี้มีตัวหนังสืออะไรบ้างครับในสร้อย
ในนี้นะคะก็จะมีตัวหนังสือตัว L ค่ะ แล้วก็มี AW นะคะ ซึ่งก็คือ Always Wonder กับหลิงหลิงฟองค่ะ นี่จริงๆมีจี้ตรงนี้เป็นหัวใจที่เขียนว่า Always Wonder ด้วยนะ เดี๋ยวจะเอาไว้ห้อยกับโกดี้ของหลิงหลิงฟอง
โกบี้ก็จะเป็น
เป็นกึ่งหมากึ่งกระต่าย แต่จริงๆมันคือหมาแหละ แค่หูมันยาวหน่อยเฉยๆใจแต่อยากให้
จดหมายนี้พิเศษยังไงครับ
พิเศษพิเศษมากๆ เขียนมาจากพี่ดิวและมันมีความลับที่อยู่ข้างใน ถ้าอยากดูก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะหลิงก็จะไม่ให้ดู <laughs> หลิงก็จะเก็บไว้ดูคนเดียว
ไม่เข้าเข้าเลยจ้า เชิญเข้าไปจ้า พี่ริวพีค พาไปดูพริกสีม่วงดีกว่า โรสแมรี่หอมมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
หอมมากโรสแมรี่อ่ะเวลาซื้อที่ซุปเปอร์ต้นหนึ่งอ่ะ ราคาไม่เบานะอะไรอย่างเงี้ย มาเก็บคุ้มมาก
สนใจเด็ดกลับไปทำสเต็กที่บ้านได้นะครับ
หอมมากแต่ช่วงนี้น่าจะไม่มีโอกาส โรสแมรี่ อยากถ่ายเดซี่ โอ้ยอยากกินมะขามที่อยู่บนต้นไม้อ่ะ
หนูมาปีนให้แม่เขาหน่อยลูก
ไม่มีอะไรแบบผิดพลาดบ่อยด้วย